กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สายพี่น้องคะ หอมรู้สึกดีใจมากที่ได้พบพี่น้องในเช้า วันใหม่นี้ พี่น้องคะอีก2อาทิตย์นะหอมจะกลับมาแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็ขออธิษฐานเผื่อนะเพราะหอม ต้องนำทีมมิชชั่นระยะสั้นไปทำพันธกิจในคริสตจักร และองค์กรของทางเชียงรายค่ะขอพระเจ้าทรง ขอ กำลังจากพระเจ้านะคะขอพี่น้องอธิษฐานเผื่อค่ะและบัดนี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้า ในการ ศึกษาพระธรรมของพระองค์ในเช้าวันใหม่นี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแด่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลาย โมทนาพระคุณของพระเจ้าสรรเสริญพระนามของพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เพราะพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งของข้าพเจ้าทั้งหลายทรงเป็นผู้สร้างทรงเป็นผู้ประทานทรงเป็นแหล่ง ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายและข้าพเจ้าทั้งหลายก็โมทนาพระคุณของพระเจ้าเพราะพระเจ้าพร้อมที่จะดูแลข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมที่จะประทานทุกอย่างให้กับพระเจ้าทั้งหลายพร้อมที่จะหนุนจิตชูใจข้าพเจ้าทั้งหลาย เพราะพระองค์ทรงรักข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์และเช้าวันใหม่นี้ขอพระเจ้าทรงนำข้าพเจ้าทั้งหลายให้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า แสดงสำแดงออกโดยผ่านถ้อยคำของพระองค์ขอพระเจ้าทรงนำขอขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะพี่น้องคะ ช่วงปีใหม่นี้ อาจารย์หลายๆท่านก็หนุนจิตชูใจพี่น้องรับใช้พระเจ้าใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าพี่น้องรู้เหตุผลเบื้องหลังที่ทำไมอาจารย์ทุกท่าน อยากให้พี่น้องรับใช้พระเจ้าร่วมกันนะ พี่น้องคิดว่าเพราะว่ากำลัง ทรัพยากรของคริสตจักรแม่สายไม่พอใช่ไหมคะ ก็ใช่ค่ะแต่ไม่มีคริสตจักรไหนบอกว่าทรัพยากร พลัง ของเขาพอนะ เพราะว่า พระเจ้า ปรารถนาที่จะให้เราทุกคนมีส่วนร่วมในการรับใช้คนเยอะขึ้นกำลังมากขึ้นก็จะรับใช้ไกล ขึ้นและก็ลึกลงขึ้นพี่น้องคะ เราจะสามารถที่จะ ไป แบ่งปันข่าวดีกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้ามากมายขึ้น ดังนั้น ให้เรา คณะอาจารย์ก็หนุนใจให้พี่น้องร่วมใจกันที่จะรับใช้พระเจ้า หากพี่น้องคิดว่าเอ๊ะเราอะไรก็ไม่ถนัด ความสามารถก็ไม่พอความรู้ก็ไม่พอพูดก็ไม่เพราะ ทำยังไงก็ไม่รู้ จะรับใช้พระเจ้าอย่างไรนะพี่น้องคะถ้าพี่น้องคิดอย่างนี้นะ พี่น้องอาจจะต้องอ่าน2 โครินธ์บทที่4ข้อที่7หอมก็ได้รับ กำลังมากขึ้น โดยผ่านถ้อยคำพระคัมภีร์ข้อนี้ใน2 โครินธ์บทที่4ข้อที่7กล่าวว่าแต่เรามีของล้ำค่านี้อยู่ในภาชนะดินเพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเองอีกครั้งหนึ่งนะ2 โครินธ์บทที่4ข้อที่7กล่าวว่าแต่เรามีของล้ำค่านี้อยู่ในภาชนะดินเพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเองนะพี่น้องคะ ภาชนะดินหมายถึงอะไรหมายถึงเราแหละนี่เป็นความคิดของเราเองนะ เมื่อ เรา อยู่ในสังคม เราคิดว่าเราเป็นภาชนะดินเรา ไม่มีค่า เราไม่มีค่าต่ำ ก็เลยนี่หมายถึงว่าเราไม่มีของประทานอะไร แล้วเราก็พูด ไม่เก่ง แล้วเราทำก็ทำไม่เก่งแล้วเราคิดก็คิดไม่เก่ง ก็เป็นภาชนะดินแหละ ใช้การไม่ได้เลยแต่จริงหรอเราก็รู้ว่าภาชนะดินก็สามารถใช้การได้ใช่ไหมคะ สำหรับการที่ ภาชนะดินนะใช้การได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับภาชนะนั้นอันนั้น บริสุทธิ์หรือสะอาดหรือเปล่าสิ่งที่ไม่สะอาดใครจะเอาไปใช้ใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งที่ ตกลงว่าเราจะเป็นภาชนะที่ใช้การได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็น คนที่รักษาความบริสุทธิ์ของตนเองหรือเปล่า เราห่างจากความบาปเราไม่พยายามที่จะไม่ทำบาปแม้ต้องต่อสู้กับความบาปเราก็ต่อสู้เราไม่ยอมแพ้นะพี่น้องคะหากเรามีใจที่จะรับใช้พระเจ้า มีใจที่จะเป็นภาชนะดินที่ใช้การได้ เราต้องรักษาความบริสุทธิ์ของตนเอง แล้วที่นี่บอกว่า พี่น้องคะเมื่อเรายอมรับรักษาความบริสุทธิ์ของตนเองเราก็มีพระเจ้านะ ทรงสถิตอยู่กับเรา เพราะว่าคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วเขาก็เปิดใจประตูใจของเขาแล้วใช่ไหมคะเขาให้พระเจ้าอยู่ในชีวิตของเขาแล้วก็เชิญพระเจ้าเข้ามาที่จะช่วยเขาแล้วพี่น้องคะถ้าเป็นเช่นนี้เขาเป็นของที่ มีของที่ล้ำค่าอยู่ในเขาเขาจะเป็นคนที่ ไม่มีค่าได้ หรอ ใช่ไหมคะเขาจะเป็นคนที่ไม่มีค่าได้อย่างไรอ่ะเพราะว่าเขามีของล้ำค่าที่อยู่ในใจของเขาเหมือนอย่างที่กล่องกระดาษที่ ดูธรรมดาธรรมดาแต่ถ้าเขามี เพชรพลอยอยู่ในนั้น กล่องนี้ก็ล้ำค่านะใช่ไหมคะ ค่าก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งของที่อยู่ในภาชนะ ดินนั้น แต่พี่น้องคะ ถ้าเรา รู้ว่าเรามีของล้ำค่าที่อยู่ในชีวิตของเรา แล้ว เรา จึงจะมีความเชื่อที่จะทูลขอพระเยซูคริสต์เจ้า ทูลขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยเราทรงประทานสติปัญญาให้กับเราไปประทานฤทธิ์เดชให้กับเราไป ช่วยเรามีความกล้าหาญที่จะประกาศมีความกล้าหาญที่จะทำการรับใช้พระเจ้าแล้วพี่น้องคะ ฤทธิ์เดชของพระเจ้าก็จะสำแดงออกมา ผ่านตัวชีวิตของเรา พี่น้องคะ คนอื่นเห็นเรา จึงเห็นด้วยสายตาที่แปลกใจทำไมเมื่อก่อนเขาพูดไม่เป็นตอนนี้เขาพูดอย่างคล่องแคล่ว เมื่อก่อนเขาไม่มีใจ ไม่มีความกล้าหาญ ถ้าพูดกับคนแบบแปลกหน้านะก็จะ แต่บัดนี้เขาสามารถพูดอย่างคล่องแคล่วแล้วก็ พูดแบบที่เข้าใจง่ายด้วย นะพี่น้องคะ คนอื่นเห็นว่าเมื่อก่อนนะเขาเป็นคนที่ ไม่ฉลาดเลยแต่ทำไมวันนี้เขามีไหวพริบนะ พี่น้องคะทุกอย่างนี้ก็เพราะว่าเรามีของล้ำค่าที่อยู่ในเรา แต่หากเราไม่ไปให้พระเจ้าใช้เราไม่ยอมที่จะ มีความเชื่อพอที่จะรู้ว่าของที่อยู่ในเรานะเป็นของที่ล้ำค่าสามารถที่จะช่วยเราในการรับใช้ได้แล้วเราจะ กล้าที่จะรับใช้พระเจ้าไหมเราจะรู้ว่าพระเจ้าจะสำแดงฤทธิ์เดชของพระเจ้าผ่านตัวเราไหม พี่น้องคะดังนั้นอย่าดูถูกตนเองอย่าคิดว่าตนเองเป็นภาชนะดินที่ใช้การไม่ได้ แต่จงจำไว้ว่าถ้าเรารักษาความบริสุทธิ์ของเราเป็นภาชนะที่สะอาด เราจะเป็นภาชนะดินที่พระเจ้าทรงใช้การได้เพราะว่าในภาชนะดินนั้นมี สิ่งของล้ำค่าอยู่ในนั้นคือพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสถิตอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อคนนั้นที่เขาดูว่าตนเองไม่มีค่า ความจริงเขามีค่า พระเจ้าจะใช้การเขาได้ พี่น้องคะ ดังนั้นให้เราอย่าลืมว่า เราเป็นภาชนะดิน ที่มีของล้ำค่าอยู่ในชีวิตนะคะ แล้วภาชนะดินนี้เมื่อมีพระเจ้าทรงสถิตอยู่แล้วเขาจะสามารถที่จะ นอกจากมีความสามารถมากขึ้นยังเป็นคนที่สามารถที่จะ อดทนต่อความเครียดมากขึ้นและเขายังเป็นคนที่อ่อนโยนนี่ที่จะไป อดทนต่อคำพูดที่อาจจะก้าวร้าวของคนอื่นแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่ถ่อมตัวแม้คนอื่นอวดค่ะอวดต่อหน้าเขาเขาก็ยังสามารถทนได้เขาเป็นคนที่ชอบธรรมเขาไม่ชอบสิ่งที่ไม่ดี พี่น้องคะทุกอย่างทุกความดีที่ในชีวิตของ พยานของภาชนะอันนี้ ที่ดูเหมือนว่าไม่มีค่าแต่ความจริงสามารถสำแดงถึงความดีงามของพระเจ้าออกมา ดังนั้นพี่น้องคะให้เราอย่าลืมว่านะเราเป็นภาชนะที่มีของล้ำค่าอยู่ในเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแด่พระบิดาเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายยอมรับอีกครั้งหนึ่งว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็น พยัญชนะดินเท่านั้นเป็นภาชนะดินเท่านั้นพระองค์เจ้าข้า พระองค์ทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลาย ไม่มีความดีงาม นอกจากว่าข้าพเจ้าทั้งหลายมีพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ในจิตใจของข้าพเจ้าทั้งหลายทรงชำระ ความบาปของข้าพเจ้าทั้งหลายและทรงประทานกำลังให้ข้าพเจ้าทั้งหลายดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์และทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายที่จะมีความกล้าหาญมีของประทานที่จะในการรับใช้พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าทั้งหลายขาดความเชื่อขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะ เพิ่มเติมความเชื่อให้กับข้าพเจ้าทั้งหลายไปประกาศ พระกิตติคุณของพระเจ้า ไปประกาศถึง ฤทธิ์เดชของพระเจ้าความหวังในพระเจ้า พระเจ้าซึ่งเป็นแหล่งชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายและทรง ยก ชู ชีวิตฝ่ายวิญญาณของข้าพเจ้าทั้งหลายขึ้นให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สัมผัสถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าอย่างแท้จริงและสามารถที่จะมีความเชื่อพอที่จะประกาศ ความชัยชนะของพระเจ้าเหนือพวกมารซาตานเหนือสิ่งเลวร้ายพระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงนำให้ข้าพเจ้า เป็นภาชนะที่ดินที่มี ของล้ำค่าคือพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสถิตอยู่และสำแดงพระองค์ออกไปข้าพเจ้าทั้งหลายอธิษฐานใน พระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ